ค่ะ สวัสดีค่ะ โหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะ เราก็มาราศีเมษกันนะคะในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เดือนนี้ที่รอคอยได้มาสู่เจ้าชะตาแล้ว รอให้ความมืดมิดมัวเมาของพระราหูเนี่ยเดินยกย้ายจากราศีเมษไปสู่ราศีมีน จากเรือนไฟไปสู่เรือนน้ำเพื่อที่บ้านเรือนของเจ้าชะตาคือราศีเมษเนี่ยสิ่งที่ปกปิดหมกเม็ดอยู่เนี่ยก็จะได้เปิดโปงกันสักทีเพราะว่าดาวพระพฤหัสบดีจะได้ทำงานเต็มที่ในตำแหน่งราชาโชคและตำแหน่งกมุตเกณฑ์กุมลัคนาในเรือนของดาวพระอังคาร ที่มาสถิตเล็งเจ้าชะตาอยู่ในเรือนของดาวพระศุกร์ตั้งแต่วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาและดาวพระศุกร์ก็สถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ในเรือนปุตตะได้ตำแหน่งเกษตรแลกเรือนแม้ว่าดาวพระศุกร์เนี่ยจะเป็นน้ำในเรือนไฟแต่ก็มีความแข็งแรงและดาวพระศุกร์เนี่ยนอกจากจะเป็นเจ้าเรือนคู่ครองคู่ชีวิตคู่หุ้นส่วนของชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษแล้วเนี่ยยังเป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยเพราะฉะนั้นโอกาสในเรื่องของการเงินเนี่ยมีมากดังเกษตราธิบดีมีความแข็งแรงมั่นคงหรือมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตแม้ว่าจะมีดาวพระมฤตยูสถิตอยู่ จะสังเกตเห็นได้ว่าชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษเนี่ยค่อยๆโล่งอกโล่งใจดาวพระมฤตยูก็เดินออกแล้วในวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวพระราหูก็เดินออกจากเรือนแล้ว ถึงแม้ยังเบียนหน้าและเบียนหลังอยู่แต่อย่างน้อยๆก็ออกไปจากบ้านแล้วเหมือนกับสิ่งที่น่ากลัวที่เคยอาศัยอยู่ในบ้านเนี่ยออกไปอยู่หน้าบ้านองค์นึงแล้วออกไปอยู่หลังบ้านองค์นึงแล้วอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆเจ้าชะตาเนี่ยมีความสุขขึ้นแล้ว และมีความสุขแบบมากๆเลยเพราะดาวพระพฤหัสบดีคือดาวบุญใหญ่ที่จะมาให้คุณกับเจ้าชะตาและเป็นคู่สมพลกับเจ้าเรือนคือดาวพระอังคารตนุกดุมภาสัชพันธุปุตตะ งดงามยิ่งนัก และยังโยกหน้าด้วยดาวพระเกศ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาอารักษ์ประทานพร โยกหลังด้วยดาวพระเสาร์ซึ่งมาจากเรือนกัมมะ ในตำแหน่งเกษตราธิบดีบ้านเพื่อนรักในเรือนลาภะ พระเสาร์เป็นสิบเอ็ดลาภคืนคงรณรงค์ก็มีชัยในเรือนของดาวพระราหูสถิตอยู่ในเรือนวินาศ ไม่ส่งผลเสียร้ายจะกลายเป็นดี แม้ว่าพระราหูเป็นสิบสองเพื่อนหญิงชายจะปองร้ายไม่เสื่อมสูญดาวบาปพระเคราะห์สถิตอยู่ในทุสถานภพทำให้เจ้าชะตามีวาสนาในการเปลี่ยนแปลงการดำเนินชีวิตหรือมีการเดินทางติดต่อสื่อสารธุรกิจออนไลน์ก็ได้ที่ทำให้เจ้าชะตาประสบความสำเร็จเกินความคาดหมายด้วยซ้ำเจ้าชะตาจะมีวาสนาในเรื่องของการงานที่หนักแน่นด้วยดาวชุดตรีเทพห้า เจ็ด แปดมีการเปลี่ยนแปลงที่เจริญสว่างสดใสนำทางด้วยดาวพระพฤหัสบดีที่ได้ตำแหน่งราชาโชคแล้วก็ตำแหน่งกมุตเกณฑ์และยังเล็งด้วยดาวพระอาทิตย์หนึ่งห้าดาวคู่มิตรเมื่อมิตรก็ชื่นชอบบ่มีโทษแถลงทันปางเป็นศัตรูสันพระอุบาทอุบัติเข็นพระอาทิตย์กับพระอังคารระมัดระวังดีๆดาวคู่ศัตรูที่รุนแรงและพระอังคารก็ได้ตำแหน่งปรเกษตรด้วยจะอาภัพญาติพี่น้องและมิตรหาที่พึ่งพาได้โดยยากตายคนเดียวได้เลยพระอังคารเป็นประละเผ่าพันธุ์กล้าขยันเสื่อมคลายจ่ายทรัพย์สินทำการร้างค้างช้าเป็นอาจินคนมักหมิ่นยศศักดิ์ก็จักคลายก็ระมัดระวังสักหน่อยหนึ่งในเรื่องของความรักคู่ครองด้วยและดาวพระอังคารกับดาวพระพุธก็ไม่น่าไว้ใจแต่การเล็งกับดาวพระพฤหัสบดีถือว่าสวยเพราะหนึ่งห้าคู่เพื่อนรักสามห้าคู่สมพลทำให้เจ้าชะตามีพลังยิ่งนักแต่ดาวพระอังคารก็ได้ตำแหน่งปรเกษตรน่ะอาจจะโดดเดี่ยวจากไกลอาภัพญาติพี่น้องและมิตรสหายหาที่พึ่งได้โดยยากก็อาจจะเกิดขึ้นดาวพระพุธกับดาวพระพฤหัสบดีก็เป็นคู่ช่วยเหลือกันทำให้เจ้าชะตามีความฉลาดหลักแหลมมีสติปัญญาอันเป็นเลิศแต่การกุมกันของพระอาทิตย์พระอังคารและก็พระพุธเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเจ็บปากเจ็บฟันปวดท้อง วิธีแก้ก็คือในเดือนตุลาคมเนี่ยงดกินเนื้อสัตว์เพราะจะเป็นอาหารที่เป็นพิษแก่เจ้าชะตาการใช้คำพูดคำจาอาจจะพูดอย่างคิดไปอย่างหนึ่งก็ต้องระมัดระวังหรือมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นในเดือนนี้แหละเจ้าชะตาก็จะมีวาสนาในความเจริญความสว่างแต่ต้องมีบุญพร้อมด้วยนะการเรียนการศึกษาจะได้เรียนสมใจและก็จะได้จบสมใจมีเกียรติยศชื่อเสียงอย่างเด่นชัดที่ป่วยที่ไข้ก็มีโอกาสเจอยาดีหมอดีรักษาหายจึงเป็นเดือนแห่งความโชคดีอย่างยิ่งพระพฤหัสบดีมาต้องรักผู้สูงศักดิ์จากบีทาภายหลังจึงราชาให้ลาภาคนยำเกรงเดือนนี้จึงเป็นเดือนแห่งการประสบความสำเร็จของเจ้าชะตาถึงเวลาแล้วที่ปีศาจร้ายหรือยักษ์เกเรเนี่ยจะต้องเป็นยักษ์จำศีลแม้จะจำใจทำก็ตามคราวเวลาแห่งการรอคอยได้มาถึงแล้วที่คนชั่วจะถูกลงโทษในรอบ สิบแปด ปีเราจะได้เห็นเหตุการณ์ขององคุลีมานค่ะก็ในเดือนตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก เจ้าชะตาราศีเมษเนี่ยมีบุญวาสนาบารมีที่เด่นชัด ดวงขึ้นอย่างชัดเจน สเต็ปที่หนึ่งได้เกิดขึ้นแล้ว ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะก็ขอให้ชาวราศีเมษ ลัคนาราศีเมษ และทุกๆท่าน โชคดีมีความสุขกันทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ